ว่าด้วยเรื่องฝรั่งไม่อร่อย ปกตินะคะกฐินนี่คือกินแบบกินเร็ว กินไม่เคยเหลือ กินไม่เคยอิ่ม แต่วันนี้ฝรั่งที่แม่ซื้อมาคือมันแข็งแล้วมันก็ไม่ค่อยอร่อยค่ะ แม่ลองชิมแล้วดูจากสภาพวางไว้ให้ก็คือเกลื่อนเลยค่ะ ไม่ยอมกิน มีสะบัดทิ้งด้วย โอ้โห เพิ่งเห็นค่ะอาการนี้
แม่ ถิงก็รู้หรอกนะว่าอะไรอร่อยไม่อร่อย ของไม่อร่อยใครเขาจะกินเล่า
เอาที่พ่อว่าถิ่นไว้ว่าเป็นลิ้นจระเข้ก็ใช้ไม่ได้แล้วสิเนาะ
อะไร ลิ้นจระคงจระเข้อะไรนี่มันหมา
แล้วสรุปก็คือจะไม่กินจริงๆหรอวันเนี้ย
ไม่กินหรอกไม่อร่อยอ่ะแม่เข้าใจไหมว่ามันไม่อร่อยยังจะเอามาวางให้อีกเนี่ย
ลองชิมอีกทีมามาเดี๋ยวแม่ป้อน
ไม่เอาไม่กินมันไม่อร่อยอ่ะไปซื้อมาใหม่เลย
โอเคโอเคเดี๋ยวไปซื้อให้ใหม่